ปฏิบัติในการอนุโมทนาของพระภิกษุ นะ ในครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายได้ พระภิกษุสงฆ์ไม่อนุโมทนาในที่ตนเองนั่งฉันอยู่ ญาติโยม ที่มาทำบุญเรียกว่าคนทั้งหลายก็ เพ่งโทษตำหนิติเตียนโพลธนาว่า ทำไมเนาะพระสมณะเชื้อสายสักยบุตรจึงได้ ไม่อนุโมทนา ในที่ตนเองฉัน ภิกษุทั้งหลายได้ยิน คนพวกนั้นเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ จึงไปกราบทูลเรื่องนี้แด่พระพุทธองค์ พระพุทธองค์จึงแสดงธรรมิกถา เพราะ เหตุนั้น เป็นเหตุเกิดครั้งแรก แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้อนุโมทนา ในที่ฉันเรา อนุญาตให้ภิกษุผู้เป็นพระเถระอนุโมทนาในที่ฉัน เราอนุญาตให้ภิกษุเถระและก็รองเถระ ภิกษุทั้งหลายเมื่อมีกิจที่จะ ต้องทำเราอนุญาตให้บอกลาภิกษุผู้นั่งอยู่ในลำดับ แล้วจึงไปได้ นะแสดงว่า ช่วงแรกๆยังไม่มีใครตำหนิอะไรก็คือพระสงฆ์ฉันเสร็จแล้วก็ไม่ได้พูดอะไร ก็คือเงียบเลยก็คือลุกขึ้นกลับ แสดงว่าเมื่อกี้ เป็นอย่างนี้ตอนแรกเป็นอย่างนี้ ญาติโยมไม่ตำหนิติเตียนอะไร ตอนหลังบางกลุ่มมาแล้วเห็นอ้าวทำไมพระ ฉันแล้วไม่อนุโมทนาไม่พูดธรรมะอะไรให้โยมชื่นใจเลยตำหนิเอา นะพระองค์ก็เลยบอกว่าให้อนุโมทนาก่อนนะคือพระองค์ไม่อยากให้โยมตำหนิพอตำหนิพระแล้วเขาก็จะบาปจิตใจเขาเศร้าหมอง ถ้าจิตใจเขาผ่องใสเขาก็เกิดบุญก็เลย ไม่ต้องการให้คนมาตำหนิเรื่องเพียงเท่านี้ นะ พระองค์ก็เลยอนุโมให้พระสงฆ์อนุโมทนาพระสงฆ์ก็คุยกันว่าก็นั่งฉันหลายองค์จะให้ใครอนุโมทนาคือพระสงฆ์จะไม่คิดเองไม่ทำเองเด็ดขาด เพราะว่ามีบรมครูอยู่ข้างหน้าต้องฟังต้องถามพระองค์ก็เลยบอกว่าให้พระเถระ อนุโมทนางั้นใครนั่งหัวแถวอนุโมทนาเลย เพราะฉะนั้นพระสงฆ์ที่ มี นั่งอยู่ ตั้งแต่องค์ที่สองเป็นต้นไป กลับกุฏิหมดเลยไปทำธุระอย่างอื่นหมดเลยรอให้พระเถระนั่งองค์เดียว นะฮะ อันนี้คือประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นที่สองคือพระเถระบางรูปอนุโมทนาไม่ได้พูดไม่ได้ ไม่ชำนาญการพูด ก็เลยให้องค์ที่สององค์ที่สองพูดไม่เป็นองค์ที่สามที่สี่ได้หมด นะ แล้วการที่พระเถระอนุโมทนาแล้วพระลุกไปหมดนี่ ก็ โดนมีเรื่องเกิดขึ้นอีกโดนตำหนิอีกงั้นก็ให้รอกันอยู่ก่อนอย่าเพิ่งไปไหน ให้นั่งรออยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกัน นะ และมีอยู่พระเถระ รองเถระมีองค์หนึ่งนั่งรอ ฉันเสร็จก็นั่งรอโดยปกติ นะหลายคนหลายรูปฉันเสร็จอยากเข้าห้องน้ำ แต่หลายรูปก็คือยังไม่เป็นไรแต่บางรูป ก็อยากเข้าห้องน้ำท่านก็เลย อดกลั้น ไม่ยอมลุกเพราะว่ามันต้องนั่งอยู่อนุโมทนา นั่งอยู่ก็อดกลั้นอดกลั้นอดกลั้นไปก็ สลบไปเลยโยมอดกลั้นจะเข้าห้องน้ำไม่ได้เข้า เนี่ย นี่คือการที่เคารพพระพุทธเจ้าพอบอกว่าอย่าเพิ่งลุกไปไหนให้อนุโมทนาก่อนก็นั่ง รอหมู่คณะรออนุโมทนาให้เสร็จ ตัวเองจะทุกข์จะอยากไปห้องน้ำก็ไม่กล้าลุกนี่คือคำสั่ง คือความเคารพ จนเป็นลมสลบไปเลย เรื่องถึงพระพุทธเจ้าพระองค์บอกว่า ถ้า มีเหตุอย่างนั้นให้บอกลาภิกษุที่นั่งใกล้ๆเนี่ยลุกไปก่อนได้ไม่ต้องทนจงสลบไม่ต้อง ทนทุกข์ขนาดนั้น นะ นี่คือญาติโยมฟังการอนุโมทนาและโยมเขาก็ชื่นใจว่าเขามาถวายจังหันถวายอาหารเสร็จพระสงฆ์ฉันเสร็จก็พูดอะไรบ้าง พูดธรรมะเรื่องบาปบุญคุณโทษทำอะไรได้อะไร นะคำสอนพระองค์ว่ายังไงคือให้ชื่นใจ นะก็คืออย่างว่าพระสงฆ์หลายรูปไม่คุ้นในการพูดเลย ในการอนุโมทนาไม่คุ้นเคยก็คือฉันเสร็จก็ลุกเลย ท่านยังรักษาศีลดีปฏิบัติดีอยู่แต่การพูดให้โยมอนุโมทนากับญาติโยมให้โยมได้ชื่นใจพูดไม่เป็น แม้แต่ยุคนี้ก็ยังมีนะพูดไม่ได้ แต่ว่าได้อย่างหนึ่งคือยะถาวาริวหาปุราโยมก็ดีใจว่าพระให้พร ก็ชื่นใจไปประมาณนั้นคือพูดอะไรไม่ได้สวดบาลีจำบาลีได้ก็สวดบาลีอย่างเดียว นะ นั่นคือสมัยพุทธกาล ยะถาวาริวหาพูดภาษาบาลีอย่างเงี้ยเขาก็ฟังได้แต่ยะถาไม่ใช่เกิดขึ้นตอนพระพุทธเจ้า เกิดขึ้นตอนหลังตอนพระพุทธเจ้าไม่มียะถาวาริวหา อายุโทพละโทมีอคโตเวมีอาทาสิเมมีกาเลมี อนุโมทนาเนี่ยมีคือการพูดธรรมะ เช่นท่านพูดว่า คนเราเมื่ออยู่ด้วยกันก็ได้ช่วยเหลือกัน ได้คิดดีได้ทำกิจได้ทำงานช่วยเหลือกันไปกันมาเมื่อใครสิ้นชีวิตแล้วก็ ควรทำบุญกุศลอุทิศให้ เพราะในโลกหน้าไม่มีการไถนาหว่าน ไม่มีการไถการหว่านการค้าขายไม่มี ตายไปแล้วเนี่ยนะ ในยมโลกไม่มี ทำอย่างนั้น นะงั้นเมื่อระลึกถึงคนที่เคยอยู่ด้วยกันเคยช่วยเหลือกันแล้วเสียชีวิตไปก็ให้ทำบุญกุศลอุทิศให้ ชื่อว่าได้ให้กำลังพระสงฆ์คือถวายอาหารได้ให้กำลังพระสงฆ์ ได้สืบทอดพระศาสนา แล้วผลบุญก็จะเกิดขึ้น นะเมื่อญาติอนุโมทนา การที่คนอื่นเสียชีวิตญาติเสียชีวิตคนที่เรารู้จักเสียชีวิต แล้วเราก็ร้องไห้คร่ำครวญไม่มีประโยชน์ญาติที่ตายไปก็อยู่อย่างนั้นเหมือนเดิม แต่การให้ทานและอุทิศให้ นะเมื่อเขาได้รับเขาก็ได้รับความสุข อันนี้คือ ประมาณนี้อันนี้คือพูดอนุโมทนาภาษาไทย นะถ้าใช้อาตาสเมอากาสเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานัง อันนั้นคืออินเดียใช้คำนั้นพอสวดจบชาวบ้านฟังรู้เรื่องหมด เราก็คุยภาษาบาลีกันไงภาษาอินเดีย นั้นญาติโยมที่ตักโยมที่ทำบุญถวายทานได้เลี้ยงอาหารพระสงฆ์ ญาติโยมมีศีล5ศีล8ขออนุโมทนาที่อยู่ตรงนี้ก็ตามกลับบ้านแล้วก็ตาม ก็ขอให้เป็นผู้ได้รับความสุขความร่มเย็นความเจริญ ผ่านพ้นอุปสรรคหนักเบา พ้นจากภัยพิบัติได้ดวงตาเห็นธรรม แล้วก็ปรารถนาสิ่งใดทางโลกทางธรรมก็ให้ได้สำเร็จจนถึงพระนิพพานทุกท่านทุกคน อายุโทภลโททิโรวันนาโทปฏิภาณโทสุขาสทาตา สุขังโสอธิคาชติอายงทัตตวาพลังวันนัง เทคายโยยาสวาโหติยาทยาโตปปัจจติติ เสสังหาร